ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแต่ควรที่จะศึกษา
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ศึกษาก็โดน จะมีทั้งหมดอยู่ห้าบล็อก
ครับผม
ก็จะมีหน้าแก่ยันหยิกบล็อกไม่มีกาก
อ่า ครับ
หน้าหนุ่มตาขีดแล้วก็ตาเม็ด
อืม อืมอืม
หน้าหนุ่มเนี่ยตามโบราณโบราณนะครับ เขาบอกว่าจริงสร้างก่อนหน้าแก่ครับ
แต่สภาพนี่คือแบบว่าดีมากๆอ่ะอันนี้ต้องชื่นชมคนเก็บด้วยนะว่าว่าเก็บได้ดีมากๆนะครับโอ้โหเนื้อทองแดง
ใช่ครับ ใช่ครับ ทองแดง
แบบนี้ราคาเท่าไหร่
ก็ขั้นต่ำหนึ่งล้านอยู่แล้ว
ขั้นต่ำหนึ่งล้าน
ขั้นนั่นนี่คือขั้นต่ำ
โอ้โห
ถ้ามีผมซื้ออยู่แล้วล้านหนึ่งก็ต้องซื้อ แล้วตอนนี้ราคาไหลไปเพราะว่าลูกค้าผมอีกคนก็ให้มาจีบ
ครับ
เขาขอแบบเขาเขาขอซื้อสิบห้าล้าน
เอาละครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับผมตั้มคุณพระคุณเจ้านะครับแล้วก็คุณเอสเขี้ยวสิงห์นะครับสายตรงหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบืออย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มจัดมาทุกเนื้อแบบสวยๆเลยแบบแชมป์ๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าพระมูลค่าหลักล้านหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเป็นยังไง
ครับ
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวอยากให้พี่เอสเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
พระหลวงพ่อรุ่งเนี่ยแบ่งเป็นกี่พิมพ์กี่แบบอะไรยังไงมีรุ่นไหนบ้างคร่าวๆเพื่อให้คนได้รู้จักก่อนอะไรเงี้ยอ่า
ครับคร่าวๆนะครับ พระของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเนี่ย ถ้าจะเป็นเหรียญที่ว่านิยมตลอดกาลเลยเนี่ย ก็ต้องเป็นเหรียญรุ่นแรก
ครับ
พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
อืม
สองสี่แปดสี่เนี่ย
ครับ
หน้าแก่ยันหยิก
อืม
จะมีทั้งหมดอยู่ห้าบล็อก
ครับผม
ก็จะมีหน้าแก่ยันหยิกบล็อกไม่มีกาก
อ่า ครับ
มีกาก
อ่า
แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม
อืมอืม
ราคาก็จะลดหลั่น ห้ามซื้อผิดราคานะ
ครับเออ
อ่า สมมุติเราไปซื้อ เอ่อ หน้าแก่หยิกเนื้อทองแดง
ครับ
ที่จริงเล่น เอ่อ อยู่ประมาณสองล้าน
ครับ
แต่ว่าบล็อกแตกสามเงี้ย เล่นกันอยู่ประมาณล้านหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่ามันคล้ายๆกัน
อืมอืม
ถ้าซื้อผิดบล็อกก็ตังหายไปล้านหนึ่ง
อ
ต้องแม่น
ืม
แม่นบล็อก
เออเออเออแล้วแต่ละบล็อกมันแตกต่างกันเยอะไหม
ใช่ นิดนิดหน่อยหน่อย
แยกได้แยกได้สามารถแยกได้ชัดเจน
แยกได้ แยกได้ชัดเจน
อ่าไม่ได้เหมือนจนแบบจะจะขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแต่ควรที่จะศึกษา
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ศึกษาก็โดน
คือมันพิมพ์เหมือนเหมือนกันอยู่แล้วแต่บล็อกมันจะมีแตกตรงนั้นแตกตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าอ่าซึ่งแต่ละบล็อกก็แตกต่างกันออกไป
อ่า พิมพ์เหมือนกัน ใช่ครับ ใช่
อ่าอันนี้คือหน้าแก่ยันหยิก
ยันหยิกครับ
ซึ่ง นิยมที่สุด
นิยมที่สุด
แพงที่สุด
แพงที่สุด
อ่ะลองลงมาแล้วครับ
รองลงมาก็จะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่ม หน้าหนุ่มก็จะมีอยู่สอง สองสองพิมพ์หน้าหนุ่มตาขีดแล้วก็ตาเม็ด
อืม อืมอืม
หน้าหนุ่มเนี่ยตาม โบราณโบราณนะครับเขาบอกว่าจริงสร้างก่อนหน้าแก่
อ๋อ
ครับแล้วหน้าหนุ่มเกินไป
ครับ ครับ
หลวงพ่อก็เลยให้ไปแกะบล็อกใหม่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นรุ่นแรกทั้งคู่
ใช่ครับ
แต่จะมีเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มกับพิมพ์หน้าแก่
ใช่ครับ
ปีสองสี่แปดสี่ทั้งคู่โหปีลึกมากๆนะ
แปดสี่ ใช่ครับ ลึกมากครับพระเลยไม่ค่อยมีในวงการ
ลึกมากๆนะ เออ เออ ครับครับ
เซียนใหญ่ถึงเวลาได้พระถึงเอามาโพสต์กัน
เออ คือตื่นเต้นอ่ะ ถ้าได้พระหลวงพ่อรุ่งรุ่นแรกเนี่ยเออ
ใช่ครับ
เออ เออครับ
ใช่
ครับ อ่ะ ต่อไปรุ่นไหน
แล้วก็จะเป็นปีรุ่นสองของหลวงพ่อรุ่งก็จะพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
ครับ อื้อหือ
หลวงพ่อในโบสถ์
เออ
อ่าใช่ครับสองสี่แปดแปด
ครับ อ๋อ หลวงพ่อ หลวงพ่อในโบสถ์ที่จะเป็นหลวงพ่อในโบสถ์หลังเก่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ที่ว่าหลวงพ่อรุ่งท่านเวลาปลุกเสกอะไรท่านที่มีท่านจะต้องโยงสายสิญจน์มาอ่า
ใช่ใช่เป็นโบสถ์หลังเก่า
อ่า ครับ
นั่นแหละสองสี่แปดแปดเขาเรียกว่าหลังพระประธาน
อืมครับ
อ่าข้างหลังเหรียญก็จะเขียนว่าหลวงพ่อในโบสถ์
ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อรุ่ง
เป็นหลวงพ่อรุ่ง
อ่า ครับ
ใช่ครับอันนั้นคือเหรียญรุ่นสองไอเหรียญรุ่นเนี้ย
ครับ
แปลกพิสดาร
ครับ
หายากกว่ารุ่นแรก
เออ ทำไมอ่ะ
สร้างน้อยมากไม่ค่อยมีหมุนในวงการ
เออ พระเกจิหลายๆองค์อ่ะ จะชอบทำรุ่นสองเนี่ย น้อยกว่ารุ่นแรก แล้วก็จะหายากกว่า
ครับ
จะมีความพิเศษอะไรบางอย่าง
ใช่
อ่ะ อย่างหลวงปู่สุวัฒน์โพธิ์ไทรทองเนี่ย ที่ผมผมศรัทธามากที่บุรีรัมย์เนี่ย
ครับ ครับ
รุ่นสองเนี่ย ก็จะหายากกว่ารุ่นแรก แล้วรุ่นสองเนี่ยจะมีแค่เนื้อเดียวคืออัลปาก้า
<laughs> ครับ
เนี่ย อย่างเงี้ย
อ่าของผม
เออ
วัดท่ากระบือรุ่นสองจะมีสองเนื้อทองแดงกับ
ครับ
กับเงิน
เออ
อย่างรุ่นแรกก็จะมีรุ่นแรกก็จะมีทองแดงเงินทองคำนาค
แค่นี้เลย อืม รุ่นสองไม่มีทองคำ
ไม่มี
เคยเจอไหม
ไม่เคย <laughs> ไม่เคยเจอครับ
<laughs> ไม่มีนะ อ่ะ โอเค
ใช่
โอเค ครับครับ
ครับ
ครับ ต่อไปครับ
ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นรุ่นสาม
อืม
เหรียญเป็นเหรียญทรงหยดน้ำผัดยศปีสองพันห้าร้อย
อืม ครับผม
ที่ออกตรงที่วัดท่ากระบือนะ
อืม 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 อืม
ใช่ครับอันนี้ก็
เป็นรุ่นที่ทันท่าน
เป็นรุ่นที่ทัน
ถ้ารุ่นที่ทันท่านจริงๆมีประมาณกี่รุ่น
แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมอีกรุ่นหนึ่ง
อ่า ครับ
อ่าเป็นเป็นสามเหลี่ยมพระพุทธ
ครับ อ่า อ่า
อันเนี้ยสร้างอยู่ประมาณสองสี่แปดสิบฝ่า
ครับครับ
ครับทันทันหลวงพ่อแล้วก็จะมีรุ่นสุดท้ายก็คือที่นับแต่ว่าหลวงพ่อมาปลุกเสกในวัดนะ
อืม ครับ
แล้วก็ไปให้วัดสวนส้ม
ครับ
ข้างหลังเนี่ยจะเขียนว่าปีสองพันห้าร้อยหนึ่ง
อืม
แต่จริงหลวงพ่อรุ่งมรณภาพปีสองพันห้าร้อย
ครับ
แต่พระอาจารย์แกะเจ้าวาดเอามาให้ปลุกเสกก่อนแล้ว
อืม อืม อืม
ใช่ครับแล้วก็เอาไปแจกจ่ายที่วัดสวนส้ม
ก็เล่นเป็นรุ่นที่ทันท่าน
เป็นรุ่นที่ทันเป็นรุ่นสุดท้าย
ครับ คือพศเนี่ยดูไม่ทัน เพราะว่าเหมือนตั้งใจว่าในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เนี่ย
ใช่
จะ เอ่อ บูรณะอุโบสถ
ใช่บุญเล่าสด
อ่าวัดวัดสวนส้ม
ใช่ครับ วัดสวนส้ม
ก็เลย ก็เลยบล็อกเนี่ยเป็น สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าหลวงพ่อท่านจะมรณภาพใช่ไหม
หลวงพ่อท่านรู้ตัวเอง
อ่า หลวงพ่อท่านรู้แต่หมายถึงว่าลูกศิษย์ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมก็ก็เลยแต่ว่า
แต่ลูกศิษย์ไม่รู้ ครับ
อ่าบล็อกสองพันห้าร้อยหนึ่งก็จริงแต่เอาไปให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อ่าก่อนที่ท่านจะมรณภาพไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้รู้กันดีก็จะเล่นทันท่าน
เล่นทัน
เป็นมาตรฐานสากลที่ทุกคนที่คน
สากล
ไม่มีมาถกเถียงกันนะ
ไม่มีครับไม่มี
ทันไม่ทันเฮ้ยทำไมพศมันไม่ทันอย่างนี้มีไหมไม่มีนะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับเพราะว่า
อ่าอ่า
พระก็ยังไม่ได้ลึกมาก
ครับ
ปีแค่สองพันห้าร้อยหนึ่ง
อืมอืม
คนอายุผมว่าแปดสิบกว่าปีเนี่ยยังทันอยู่
โอ้ อืมสองพันห้าร้อยหนึ่งก็ไม่โอ้โห
ที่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 รู้ความถูกไหมตอนนี้ปีหกหก
ก็ลึกนะ เออ
สองพันห้าร้อยหนึ่งก็หกสิบห้าปี
เออ อืม
ก็ คนอายุประมาณสักแปดสิบอ่ะอายุสิบห้าปีอ่ะ
ก็พ่อผม
ทันอยู่
พ่อผมเกิดสองสี่เก้าเก้าอ่ะ
ครับ
นะ
<laughs>
พ่อผมเกิดสองปีเองอ่ะ
ครับ
ก็โหก็ก็ก็นานมากนะก็นานมากนะ
ก็ก็ถือว่านานเพราะว่าเป็นเกจิ
อืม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 
ยุคก่อนก่อนสองพันห้าร้อย
ครับ อ่าคือถ้าทันหลวงพ่อรุ่งจริงๆเนี่ยจะมีประมาณห้ารุ่น
ห้ารุ่น
ถูกไหมครับที่ที่เล่นทันหลวงพ่อ
ครับผม ใช่ครับใช่
แต่จุดเด่นของหลวงพ่อรุ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นคือรุ่นที่ไม่ทัน ที่เป็นย้อนยุคอ่ะ
ครับ
ก็ได้รับความนิยมอันนี้แปลกเพราะโดยปกติพวกรุ่นย้อนยุคจะไม่ค่อยได้รับความนิยมพวกเหรียญตายอ่ะจะไม่ค่อยได้รับความนิยมถูกไหมแต่ว่าหลวงพ่อรุ่งเนี่ยกลับได้รับความนิยมแล้วหลายรุ่นด้วยนะ
แปลก ไม่มีราคา ใช่ ใช่ครับใช่ หลายรุ่น
เออหลายรุ่นด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะอ่ะผมขอดูรุ่นแรกก่อน
หลายรุ่น ครับ ครับผม
ยันหยิกสวยๆหน้าแก่เป็นยังไงครับหรือว่าอยากนำเสนอองค์ไหนก่อนเป็นองค์แรก
องค์เอาองค์นี้ก่อนแล้วกันครับ
<coughs> อืม
นี่ครับ
ครับอันนี้เป็นเป็นอะไรฮะ
หลวงพ่อ ยันหยิก
อ่า
ใช่ครับข้างหลังน่าจะมียันเขาจะหยิกหยิกขึ้นข้างบน
รอเดี๋ยวผมขอขออนุญาตดูหน่อย
ครับผม
ขออนุญาตดูหน่อย ทรงก็จะเป็นทรงเอกลักษณ์
เอกลักษณ์ของหลวงพ่อเลย
ทรงพุ่มข้าวบินใช่ไหมครับหรือคนที่กระทุ่มแบนเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ทรงนี้แหละครับ
เรียกพุ่มข้าวบินเหมือนกัน
พุ่มเข้าบินเลย
อา
ค่รับ
ที่หน้ารูปอ่ารูปหล่อองค์ใหญ่หลวงพ่อรุ่งก็จะมีเหรียญเนี่ยใหญ่ๆเลยอยู่ด้านหน้าเหรียญนั้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อันนั้นเหรียญนั้นน่าจะ ขโมยได้ก็เอาไปเลยครับ
<laughs> อย่างเงี้ย
<laughs> เพราะใหญ่จัด
ใหญ่แบบใหญ่มากอ่ะ <laughs> อันนั้นน่าจะแพงสุดหรือมั้ง
ครับ
<laughs> โห สวยมากนะเอ๊ะเอาเอากล้องมาหรือเปล่า ขอส่องหน่อย ถ้าพอพอได้ไหมถ้า
ได้อยู่แล้ว
พอได้
<laughs> เอาที่ถนัดเลยครับ เอาที่ถนัดครับ
<laughs> ไม่เป็นเซียนไงเดี๋ยวถ้าถ้าส่องอะไรหยิบขึ้นมาส่องนี้อ่าไม่ได้ใช่ไหมมันจะดูไม่ไม่เซียนใช่ไหมเซียนจริงต้องยังไงฮะต้อง
อันนั้นก็มันก็เกินไปอันนั้นมันเกินไปครับ
อ๋อต้องแอค อันนั้นแอคไป
อ่าเดี๋ยวจะเมื่อยแขน
แอคไป
ก็เหรียญจะออกแบบเขาเรียกมีมิติกว่าเหรียญยุคใหม่
ครับครับ อ่าใช่
จะดูมีชีวิตชีวา
ครับ
ครับเพราะว่าคนเขาเรียกว่าช่างสมัยก่อนเนี่ยเขา เวลาเขาจะแกะบล็อกเนี่ย เขาต้องนั่งสมาธินะครับคุณตั้ม ต้องมีสมาธิในการแกะนะ
อืม อ่าครับ
เพื่อทำวัตถุมงคลพวกนี้ครับ
ครับครับ
ใช่ไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่ใช้คอมยิงอะไรเงี้ย
โห โหคุณผู้ชมผมบอกเลยนะว่าว่าสวยมากครับคือพระปีสองสี่แปดสี่อ่ะ
ครับ
แต่สภาพนี่คือแบบว่าดีมากๆอ่ะอันนี้ต้องชื่นชมคนเก็บด้วยนะว่าว่าเก็บได้ดีมากๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเนื้อทองแดง
ทองแดง
แบบนี้ราคาเท่าไหร่
ก็ขั้นต่ำหนึ่งล้านอยู่แล้ว
ขั้นต่ำหนึ่งล้าน
ขั้นนั่นนี่คือขั้นต่ำ
โอ้โห
ถ้ามีผมซื้ออยู่แล้วล้านหนึ่งไงก็ต้องซื้อ
เหรอผมมีสภาพอย่างนี้มาแท้ๆเนี่ยพี่รับซื้อผมล้านหนึ่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าสวยๆกว่านี้ก็จะอยู่เลขหลักสองสองกว่า สองล้านกว่าอะไรเงี้ยครับ
หาจากไหน หาเงินหาเงินจากไหนไปซื้อล้านหนึ่งอะ
<laughs>
พระครูรุ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้โหวัดท่ากระบือ
ก็สิบสิบหกปีอ่ะอันนี้อีกหกสิบหกปี แปดสิบกว่าปีแล้วนะ
แปดสิบกว่าปีแล้ว
นะครับเหรียญนี้แปดสิบกว่าปี
โอ้โห คือสวยมากแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะคือเป็นเอกลักษณ์อ่ะคือถ้าเอาจริงๆนะหยิบเหรียญพุ่มข้าวบินมาเนี่ยคนคนแรก ที่คนจะต้องนึกถึงเลยอ่ะ
อ่าไป
ก็จะต้องเป็นหลวงพ่อรุ่ง
ใช่ครับ
แม้กระทั่งผมเองเนี่ยไม่ได้เก่งพระอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเห็นเหรียญพุ่มข้าวบินอ่ะผมก็จะนึกถึงหลวงพ่อรุ่ง
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของท่านที่ชัดเจนมากอ่ะแล้วมันก็ทำให้แบบเออเราก็เข้าใจพิมพ์พระของท่านไปโดยปริยายว่าอ๋อมันเป็นเอกลักษณ์อ่ะหลังๆก็จะเป็นก็จะเลียนแบบท่านมาละใช่ไหม
ครับ เลียนแบบมาเลียนแบบทรงนี้มา
ท่านถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยไหมของพุ่มข้าวบินคือเป็นเป็นต้นแบบเลยไหม เหมือนอย่างหลวงปู่ทิมเป็นต้นแบบเสมาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อ่าอย่างเงี้ยหลวงพ่อรุ่ง
ผมว่าเป็นเอกลักษณ์ได้เลยนะเป็นต้นแบบได้เลย
ใช่ไหมเพราะพี่เพราะปีลึกมากอ่ะ
ใช่ครับ
ปีสองสี่กว่าๆเออใครจะมาทำ
ทรงนี้ไม่มีนะ
หลัง ใช่ใช่
ที่ในลึกๆกว่านี้นะ
แล้วดูออกแบบอะไรได้แบบสวยงามมากนะครับคือไม่ได้เป็นแบบแค่ทรงนี้มีโบมีเอ่อลายลวดลายที่
อ่ามีลวดลายด้านใน
คืออย่างนี้เป็นช่างหลวงไหม
อันนี้ไม่แน่ใจ
หรือหรือใครเป็นคนแกะพิมพ์อย่างนี้รู้ไหม
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ทราบเหมือนกัน
อืมอืมอืมครับครับ
ครับ
โอ้โหสวยมากอันนี้คือเนื้อ
เนื้อทองแดง
ทองแดง อ่ะแล้วมีเนื้ออะไรอีกครับ
ครับ ก็จะมีเนื้อเงิน
อ่ะไหนขอดูเนื้อเงินรุ่นแรกหน่อยครับมีไหมฮะวันนี้ติดมาไหม
อ่าแต่เป็นเป็นหน้าหนุ่ม
อ่า อันนี้เป็นหน้าหนุ่ม
เป็นหน้าหนุ่ม เป็นหน้าหนุ่มครับ
อ๋อ ขอเปรียบเทียบก่อนนะ
น่าจะไม่เหมือนกัน
หน้าหนุ่มกับหน้าแก่
น่าจะไม่เหมือนกัน
อ่านี้หน้าแก่อันนี้หน้าแก่
ครับ
อันนี้หน้าหนุ่ม เนื้อเงิน
ครับ เนื้อเงินจะเป็นเงินแบบช้อนส้อมหน่อย
ครับ
ครับเพิ่งเพิ่งหน้าหนุ่มจะเป็นเงินช้อนส้อมเพราะว่าสมัยนั้น เอ่อเขาเรียกว่าวัตถุดิบอะครับโลหะหายาก
เงินช้อนส้อมคืออะไร
เงินที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เงินเปอร์เซ็นต์สูง
อ๋อ ครับครับครับ
ครับ
เออมันมีมีความคล้ายอัลปาก้าเนาะ
อ่าใช่แต่ไม่ถึงอาปาก้า
แต่ไม่ใช่อัลปาก้าใช่ไหม
แต่ไม่ใช่อาปาก้าครับ
เออครับครับ วัดท่ากระบืออ๋อถ้าเป็นหน้าหนุ่มเนี่ยพิมพ์ก็จะอวบๆกว่าใช่ไหม
เท่ากันแหละแต่เหรียญน่าจะดูบวมกว่า
เออเนี่ย
มีความนูนมีความสูงหน่อย
ครับครับ
ครับจะนูจะนูน
เท่ากันเหรอเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมรู้สึก
อ่าหน้าแก่จะแบนๆหน่อย
เนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าแก่สูงกว่า ดูดูดู
อ๋ออันนี้เลี่ยมแบบไม่มีห่วง
ใช่ไหม อ๋อ
<laughs> มันหลอกตา พระหลอกตาครับ
เออใช่ เออผมก็เออใช่เพราะอันเนี้ยดูสูงกว่าไง
ใช่นั่นเลี่ยมแบบยกห่วงครับ
เนี่ย โอ้โหเออพอเรียกอย่างนี้หลอกเลยนะ
<laughs>
เออผมก็ยังว่า <laughs> ผมผมผมรู้สึกว่ามันสูงกว่าอ๋อโอเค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 
ครับ
เนื้อเงินเนื้อเงินนี่สร้างกี่เหรียญครับ
สร้างหลักพันน้อยมาก
อืมแล้วถ้าเนื้อทองแดง
ทองแดงตามประวัติที่คนคนเฒ่าคนแก่บอกอยู่ประมาณเจ็ดพันเหรียญ
เอาเหรอ
รวมทุกพิมพ์
แล้วเล่นหามาเนี่ยเจอจริงกี่เหรียญ
เล่นหาจริงๆที่ผ่านมือมานะครับที่ว่า สวยๆเลยนะเอาแบบไม่สวยไม่นับนะ
ครับ ครับ
ไม่เกินเจ็ดสิบเหรียญ
หูแล้วอีกต้องหกพันกว่าไปอยู่ไหนอะ
เมื่อก่อนตอนสมัยที่พ่อยังมีชีวิตอยู่พ่อบอกว่าเขาได้จากมือหลวงพ่อมานี่แหละแล้วก็
ครับ
เด็กอะโยนล่อนล่อนลงแม่น้ำท่าน้ำอะครับ
อ๋อโอ้โหแล้วแม่น้ำ
เมื่อก่อนไม่มีราคา
แม่น้ำท่าจีน
ใช่ครับหน้าวัด
งมไหมเจอไหม
ไม่งมหรอกครับ
ไปงมจะเจอไหม
<laughs> ไม่ไม่น่าจะเจอ
อืม
เมื่อก่อนตอนนั้นก็ไม่มีราคาเด็กก็ไม่รู้เรื่อง
ครับครับ
ครับ
หน้าแก่กับหน้าหนุ่มเนี่ยออกในวาระเดียวกันเลยไหมครับ
วันแรกเดียวกัน
อืมแต่ว่ากันว่าหน้าหนุ่มน่าจะทำมาก่อน
นะแกะมาก่อน
แล้วหลวงปู่ไม่ชอบ
ใช่ครับ
ดูหนุ่มไปมันไม่จริง
อ่าดูไม่เหมือนองค์จริงอ่าดูไม่เหมือนหน้าท่านจริง
อ่า ก็เลยไปทำหน้าแก่มา
เป็นแกะหน้าแก่มา
ครับที่วางตรงนี้คือจะเป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดถูกไหมครับเป็น
ก็จะมีเนื้อทองคำอยู่องค์หนึ่ง
อ่ะ ต้องดูแล้วแหละ
ใช่ครับเนื้อเนื้อทองคำ
ทองแดงล้านหนึ่งทองคำอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ทองคำอะราคาตอนเนี้ย เกินสามสิบล้าน พอเจ้าของบอกสามสิบล้านเขาไม่ขาย
ถือดีๆนะ ถือดี
เพราะว่าผมเนี่ยผมยืมพระเจ้าของมาผมขายองค์นี้ไป
โอเค ราคาเจ้าของไม่ขายวันนี้
ไม่ขาย
สามสิบล้าน
ไม่ขาย
แต่ถ้าราคาจริงๆแบบจริงๆที่เพิ่งเปลี่ยนมือล่ะที่เพิ่งเปลี่ยนมือกันมา
ที่เพิ่งเปลี่ยนมือใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ผมมาซื้อองค์นี้เลยทุกคนเนี่ย จะถามผมตลอดแต่บางทีผมไม่อยากจะพูดจริงๆใช่ครับบางคนก็รู้ความจริงมั่งไม่รู้ความจริงมั่งผมซื้อองค์นี้มาอยู่ที่สี่ล้านหนึ่งแสนบาท
เออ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  โอ้
ครับแล้วผมขายเปลี่ยนมือไปจริงๆอ่ะแปดล้าน
โอ้โห ขายพระอะไรดีแล้วอย่าไปทำอย่างอื่นเลย
<laughs>
โอ้โห
ครับองค์เดียวเลย
อื้อหือ
แล้วตอนนี้ราคาไหลไปเพราะว่าลูกค้าผมอีกคนก็ให้มาจีบ
ครับ
เขาขอแบบเขาเขาขอซื้อสิบห้าล้านผมก็เลยมาขอซื้อคนเจ้าของปัจจุบันอ่ะขอซื้อ
ครับ ก็ไม่ขาย
ไม่ขายขอซื้อสิบสี่ล้าน บอกสามสิบล้านก็ไม่ขาย
อื้อหือ
ครับ
โอ้โหเนื้อทองคำสวยมาก
สร้างไม่ถึงสิบเหรียญ
ไม่ถึงสิบเหรียญ
ไม่ถึงสิบเหรียญ
แล้วที่เคยเจอมาเจอมากี่เหรียญ
เคยเจอที่เห็นเห็นนะครับ
ครับ
สี่เหรียญห้าเหรียญ แล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยที่สุด
อืม
บางก็ว่าสร้างเจ็ดเหรียญบางก็ว่าสร้างเก้าเหรียญแต่ไม่เกินสิบเหรียญ
แต่ยืน ยืนยันว่ามีนะ
มีครับ
รุ่นหนึ่งอ่ะมีทองคำนะ
มีครับมีมีมี
ครับ หน้าหนุ่มมีไหมฮะทองคำ
นี่ครับหน้าหนุ่มตรงนี้แหละ
อ๋อนี่เป็นหน้าหนุ่มแล้วหน้าแก่มีไหมครับ
หน้าแก่ก็มีแต่ที่เห็นคือสภาพสึก
เออแล้วแล้วที่ว่าไม่ถึงสิบเหรียญนี่คือหน้าหนุ่มกับหน้าแก่รวมกัน
รวม
เหรอ
ใช่ครับรวมเพราะว่าพระพวกนี้จะเป็นพระที่ว่าเพื่อคหบดีเอาทองมาให้หลวงพ่อทำวัดไม่ได้ทำเองนะ
โอ้โห
วัดไม่ได้ตั้งใจจะทำเหมือน เหมือนคนมีทองก็ให้หลวงพ่อมาทำทองมาทำพระครับ
ครับ ครับ
ใช่
โอ้ เอาอย่างนี้เท่ากับว่าในใบบัวชัววัดก็ไม่ได้มีเนื้อทองคำอะสิ
ส่วน โบชัววัดมันไม่มีอยู่แล้ว
เออเออเออ
เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีโบชัวครับ
ครับเออเข้าใจแต่แบบแบบใบคอยใบฝอยอะไรอย่างเงี้ยที่ที่
ตอนปีแปดสี่ มีมีมีครับเพราะว่าเขาเล่นกันมีอยู่แล้ว
เออ ครับ
คือหลวงพ่อก็บอกว่ามี
อืมอืมอืม
มีมีจะจัดสร้างคือสร้างให้อ่ะพิเศษ เพราะว่าเนื้อพวกนี้จะไม่ได้ถูกจัดจำหน่ายอยู่แล้วสร้างแจก
ครับ โอ้โห
ครับ
โอ้โหทองคำสวยมาก โอ้โหสามสิบล้านยังไม่ขายนะตอนนี้เนาะ
คือ คุณตั้มลองคิดดูนะพระปีแปดสี่
นั่นน่ะสิ
แล้วพระสภาพร้อย
นั่นน่ะสิ
มันมีมาก คุณค่ามากกว่า
มีไม่กี่องค์หรอก
แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่สวยที่สุดที่ที่ที่ มีอยู่ในวงการนะ องค์นี้เป็นองค์ดาราในหนังสือ
นี่อยู่ในหนังสือหลายเล่มเลยฮะ
ครับ หลายเล่มครับต้องเป็นองค์นี้ด้วย
อยู่ในหนังสือที่คุณเอสทำเองหรือเปล่าหนังสือเล่มมาตรฐานหรือเปล่าเออหนังสือทำเองก็ต้องเอามาลงได้
ไม่ใช่ครับ <laughs> มีมีหนังสือที่โรงเรียนในร้อยออก
อ่าอ่า
ท่าพระจันทร์ออกมี
อ่า
อ่ามี
นี่นี่นี่
แล้วก็หนังสือหนังสือที่วัดกำลังจะออกก็มีครับ
ครับครับครับ
มีองค์นี้อยู่ด้วยเป็นองค์องค์ดารา
โอ้ โอ้โหสวยจริงๆนะ
ครับ
สวยจริงๆคุ้มค่าคุ้มค่า
ใช่
อ่ะอันนี้เนื้อทองคำต่อไปครับต่อไปครับ
ครับก็หน้าหนุ่มมันก็จะมีเนื้อทองแดงเนี่ย ถ้าเป็นผิวไฟอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะราคา หลายบาทแต่ยังไม่ถึงล้าน
อ๋อไม่แพงเท่า
ไม่แพงเท่ายันหยิก
นั่นเหรอ
อ่า
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้เป็น
เป็นหน้าหนุ่ม
หน้าหนุ่ม
นะครับผิวไฟ ครับอันนี้ก็หลายแสนอยู่แต่ยังไม่ถึงล้าน ราคายังจับต้องได้อยู่
เหรอครับ
<laughs> สำหรับคนที่ยังพอหาไง
เหรอครับ
ยังจับยังจับต้องได้อยู่ครับยังจับต้องได้
เอาจริงๆอ่ะผมผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์สายตรงหลายๆหลายๆที่นะครับแล้วก็หาข้อมูลเพื่อผมทำรายการด้วยใช่ไหม
ครับ
เอ่อสิ่งที่เราเห็นน่ะคือ พระที่เป็นที่เล่นในสายอ่ะเขาเล่นกันดีมากๆนะเขามีมาตรฐานมากๆแล้วราคาก็แพงมากๆนะ
ครับ
บางบางบางองค์เนี่ยเราเรางงเหมือนกันนะว่าโหเล่นกันเป็นล้านเลยเหรอ ในกลุ่มอ่ะในกลุ่มที่เป็นสายตรงของสายหลวงพ่อนั้นๆนั่นแสดงว่าพระบ้านเรานี่หลากหลายมากๆนะ
ครับครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เฉพาะพระยอดนิยมที่ขึ้นห้างหรือหรืออยู่ในในหน้าสื่ออ้าวปูดูปูโต๊ะปูทิมอย่างเงี้ยพระยอดนิยมถูกไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าแต่นอกเหนือจากนั้นน่ะ ที่เราไม่รู้จักอีกเยอะมากที่เล่นกันแพงๆเนาะ
เยอะมากครับเราเราเราไม่สามารถรู้ได้ทุกวัดอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็เป็นพระดีๆพระสวยๆหายากคือแต่ละที่ผมมาชอบพุทธศิลป์ผมชอบพุทธศิลป์ของแต่ละที่มากผมรู้สึกว่าเออการได้เห็นเนี่ยความความที่ชอบสะสมพระเครื่องอ่ะอย่างหนึ่งคือเออศิลป์ที่นี่เป็นแบบนี้ศิลป์ที่นี่เป็นแบบนี้ศิลป์
ครับ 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 อาจะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่มันคือเสน่ห์ที่
ใช่ครับ
โหองค์นี้ก็สวยมาก
สวยมากครับ
คัดมาแล้วอยู่ที่นี่นี่คัดแบบว่า
คัดมาแล้ว ใช่ครับอันนี้เราเราคัดมา
ทีเด็ดทั้งนั้นเลยอ่ะเห็นกันไปแล้วรุ่นแรก
รุ่นแรก
ทั้งเนื้อทองคำ
เดี๋ยวต้องคำ
หน้าหนุ่ม อ่าแล้วก็รุ่นแรก
อ่า เนื้อเงิน
อ่าเนื้อเงินรุ่นแรกเนื้อทองแดงที่เป็นยันหยิก
ทองแดง อ่าครับ
อ่าที่ว่านิยมที่สุดใช่ไหมครับแล้วแล้วยันตรงล่ะครับอันไหนมีไหม
ครับ ครับ ยันตรงผมไม่ได้หยิบมาครับเพราะว่า
อ๋อไม่มีแต่ยันหยิกหมดเลย
เพราะว่าเป็นส่วนมากยันตรงผมไม่ได้เลี่ยม
อ่าโอเค
เมื่อก่อนเนี่ยบางคนก็บอกไม่ทัน
ได้เดี๋ยวขอภาพสตูยันตรงเพื่อขึ้นให้คนทางบ้านได้เห็นว่ายันหยิกกับยันตรงต่างกันยังไงอ่าเขาจะได้เห็นจะได้แยกบล็อกให้ความรู้ไปด้วย
ได้ ครับ ต่างกันยังไง ครับ ครับ
นะครับต่อไป
ใช่แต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 ่เขาบอกเลยยันตรงอ่ะทันหลวงปู่
อ่า
บางท่านอ่ะเล่นเป็นไม่ทัน
เอ้าทำไมอ่ะก็สร้างปีสองสี่แปดสี่ไม่ใช่เหรอ
ข้างหลังไปสี่เหมือนกันแต่จริงๆอ่ะยันตรงเนี่ยไม่ได้จะสร้างตอนปีสองสี่แปดสี่หรอก
เออ
จะสร้างปีตอนเก้ากว่า
อ๋อสองสี่เก้ากว่า
สองสี่เก้ากว่า
ครับครับครับ
ใช่ครับแต่แต่ก็ทันหลวงปู่
ครับ
เมื่อก่อนบางมีเซียนบางท่านเล่นกันไม่ทันแต่เดี๋ยวนี้มันสากลไปแล้ว
ครับ
สากลคือทันหลวงปู่
ณวันนี้คือถกเถียงกันจบไปแล้วนะ
จบไปตั้งนานแล้วครับ
จบแล้วใช่ไหมไม่ใช่ยังถกเถียงกันไม่จบแล้วพี่เอสพูดอย่างนี้เดี๋ยวโอ้โหดราม่าพระสมุทรสาครอีก
ใช่ครับ ไม่มีครับ <laughs> จบนานแล้วครับเพราะอยู่เพราะพระพวกนี้อยู่ในโต๊ะโต๊ะสมุทรสาครยอดนิยมหมดอยู่แล้ว
เออ โอเค อ่า
เจ้าคุณแล้ว
เออเออสมณศักดิ์ท่านก็จะจะจะเปลี่ยนไปในทุกๆเหรียญ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้จะเป็นเหรียญปีสุดท้ายแล้วที่หลวงพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่
แล้วราคาล่ะครับที
ราคาเหรียญนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าหกแสน
โอ้
ปีสองพันห้าร้อย
เนี่ย
บางทีบางคนแบบเก็บผิดมาตั้งแต่ทีแรกเยอะเก็บเยอะด้วยแล้วก็มาว่าเราอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่า
ว่าทำไมเราไม่ซื้อเอ้ยอยู่กับมือเซียน มึงก็ตีแท้หมด
เออ
ใช่ไหมอยู่กับมือเขาในเก๊หมด
เออ
กดราคาเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอบยังไงอย่างเงี้ยคนมาว่าอย่างเงี้ย
บ้านไหนอะมีพาแท้เนี่ย
ครับ
ถือว่าแบบ คุณทำบุญมาดีอะเขาบอกว่าจะเป็นภาระลูกหลาน
เออ
คนเล่นพระผิดทางอะเป็นภาระลูกหลานลูกหลานจะด่าได้
ครับ